เอา มาแล้วครับพี่น้อง เมื่อจีนกับกัมพูชาจับมือกันเปิดเกมเตะขัดขาไทยกลางที่ประชุมโลก เมื่อเกมเริ่ม ไทยยกประเด็นสแกมเมอร์โลกเข้าสู่เวทีโลก รังสิมันต์โรม สสของไทยเรา เสนอวาระเร่งด่วนให้ IPU ตั้งมติร่วมกันปราบแก๊งสแกมเมอร์โลก เสียงโหวตจากที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นด้วย วาระไทยจึงผ่านเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ตั้งคณะกรรมาธิการ สิบเอ็ด คน เพื่อร่างข้อมติให้สมบูรณ์ แต่อยู่ดีๆ เขมรกับจีนกลับเปิดเกมลับ อยู่ดีๆ ก็มาแทรกตัวเข้าคณะร่างมติซะอย่างนั้น ตามกติกา แต่ละภูมิภาคจะส่งตัวแทนได้ไม่เกินสองคน แต่ปรากฏว่าในกลุ่มเอเชียแปซิฟิก ดันมีชื่อเสนอถึง สาม คน คือไทย จีน กัมพูชา ที่มันอึ้งไปกว่านั้นคือ กัมพูชาไม่ได้เป็นเจ้าของร่างมติ ไม่ได้ร่วมโหวตด้วยซ้ำ แต่กลับเสนอตัวเข้าไปเป็นกรรมาธิการเฉย และไม่พอครับ กัมพูชายังรีบเสนอว่า เอาจีนเป็นหัวหน้า กัมพูชาเป็นรอง แล้วไทยให้เป็นแค่ที่ปรึกษา ฟังดูเหมือนสุภาพเหมือนให้เกียรติใช่ไหมครับ แต่ในเวที IPU ที่ปรึกษาเท่ากับไม่มีสิทธิ์โหวตไม่มีเสียงในที่ประชุม เท่ากับถูกเตะออกจากเกมแบบเนียนๆ ไทยกำลังโดนเตะขัดขาแบบมีชั้นเชิง นี่คือการเดินเกมแบบจีนเขมรเต็มรูปแบบ จีนอยากควบคุมการร่างข้อมติ เพราะรู้ว่าข้อมติเรื่องสแกมเมอร์มันเกี่ยวพันกับเครือข่ายทุนจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนกัมพูชา ชัดเจนเลยครับว่ากลัวโดนลากชื่อเข้ามาในมติ เพราะประเทศตัวเองคือศูนย์กลางแก๊งหลอกลวงโลก เพิ่งโดนบุกยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ ภาพลักษณ์ประเทศตอนนี้พังยับ ดังนั้นสิ่งที่เขมรทำคือจับมือจีนขัดขาไทย แย่งบทบาทในคณะกรรมาธิการ เพื่อให้มติสุดท้ายสามารถกำหนด หรือตัดเนื้อหาที่โยงถึงกัมพูชาออกได้ มาถึงตรงนี้หลายครั้งที่เราพลาดท่า เพราะเราส่งคนที่ไม่ทันเกมพวกนี้ไปในสนามเวทีโลก และบางครั้งก็มีการส่งคนที่มีผลประโยชน์สีเทาร่วมกับกัมพูชา ไปยืนบนเวทีโลกด้วยกัน นั่นแหละครับที่ทำให้หลายครั้งที่ผ่านมา ไทยเสียเปรียบในเวทีโลกให้กับกัมพูชามาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ไทยไม่ยอม พลิกเกมกลับด้วยกติกา ครั้งนี้ทีมไทยไม่ใช่มือใหม่ หรือมีผลประโยชน์สีเทาใดๆร่วมกับกัมพูชา โดยเฉพาะรังสิมันต์โรมเจ้าของร่างมติ ที่รู้เกมตั้งแต่ต้น ไทยยื่นค้านทันที บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าของร่างมติจะถูกลดสถานะเป็นที่ปรึกษาได้ ประธานคณะกรรมาธิการจากเม็กซิโกจึงเข้ามาช่วยชี้ขาด ฟังเหตุผลทั้งสองฝั่ง แล้วตัดสินชัดเจนว่า ไทยต้องได้เป็นกรรมาธิการเต็มตัว ไม่ใช่ที่ปรึกษา ประเทศอื่น ๆ ในคณะกรรมาธิการก็เห็นด้วย เสียงจากหลายภูมิภาคเริ่มมองออกว่า นี่มันไม่ใช่การร่วมมือธรรมดา แต่มันคือการเมืองเบื้องหลังมติโลก โอ้โห อันนี้คือเหมือนเหลี่ยมเขมรเหลี่ยมจีนโดนตบแตกกลางที่ประชุมโลกเลย เมื่อไทยได้สิทธิ์เต็มคืนมา จีนกับกัมพูชาก็เสียจังหวะ เพราะถ้าไทยยังอยู่ในคณะร่างมติ เนื้อหาที่โยงถึงแก๊งสแกมเมอร์ และประเทศที่ปล่อยให้เกิดการหลอกลวงระดับโลก จะยังถูกพูดถึงในมติอย่างแน่นอน และนั่นคือสิ่งที่เขมรกลัวที่สุด เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การพูดในสื่อ แต่มันคือการบันทึกในเอกสารทางการของ IPU องค์กรที่มีสมาชิกรัฐสภากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ชื่อกัมพูชาอาจถูกจารึกในมติว่าเป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางสแกมเมอร์โลก แล้วเบื้องหลังเตะขัดขาไทยครั้งนี้ทำไมจีนยอมลงมาเล่นเกมนี้ จีนไม่ได้ช่วยเขมรฟรีครับ เพราะกัมพูชาเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ จีนลงทุนในเขมรมากมายมหาศาล ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ท่าเรือ และฐานทัพ และที่สำคัญหลายเครือข่ายสแกมเมอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทุนจีนอยู่เบื้องหลัง จีนอาจถูกโยงในเชิงนโยบายว่า มีส่วนในการไม่จัดการกับอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ จีนเลยเลือกบังหน้าด้วยการช่วยเขมรให้บล็อกมตินี้ไว้ก่อน สุดท้ายมติจากประธานเม็กซิโกและเสียงส่วนใหญ่ในคณะกรรมาธิการ ยืนยันให้ไทยได้เป็นกรรมาธิการเต็มตัว จีนกับกัมพูชาจึงต้องยอมถอย งานนี้เรียกได้ว่า ไทยชนะเชิงเกม เพราะไม่ใช่แค่รักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้ได้ แต่ยังเผยให้เห็นต่อเวทีโลกว่า ใครกำลังเล่นการเมืองปกป้องสแกมเมอร์ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชา แต่มันคือการเปิดโปงในอาเซียน ที่จีนเริ่มแสดงตัวชัดขึ้นเรื่อยๆว่า จะยืนข้างใคร และยอมแลกอะไรเพื่อคุมเกมในภูมิภาคนี้ แต่รอบนี้ไทยเล่นกลับได้สวย ทั้งด้วยเหตุผล ทั้งด้วยกติกา และสำคัญสุดคือ ด้วยสติไม่ใช่ด้วยอารมณ์ครับ เพราะบนเวทีโลก ใครคุมอารมณ์ได้มากกว่า คนนั้นคือผู้ชนะตัวจริงครับ